สวัสดีครับผมเต่าครับ สวัสดีครับผมซันครับ ใครที่เคยลงทุนหุ้นเทคจีนมานะครับก็คงจะรู้ว่าไม่กี่ปีมานี้นะครับตลาดหุ้นนี้เนี่ยโดนถล่มอย่างหนักเลยนะครับจากทั้งนโยบายของภาครัฐแล้วก็แรงกดดันจากต่างประเทศนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยนะทุกอย่างได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพามาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่า China Tech เนี่ยกำลังจะกลับมาผงาดอีกครั้งหนึ่งหรือไม่นะครับครับก่อนจะเข้าเรื่องของการฟื้นตัวนะครับก็อยากจะให้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าตัวของ China Tech เนี่ยคือกลุ่มหุ้นประเภทไหนครับพี่เต๋า
ครับก็โดยกลุ่ม China Tech นะครับก็จะครอบคลุมหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีของจีนครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของตัว Semiconductor เอ ไอ Robotics หรือพวก Autonomous Vehicle ครับแล้วก็ยังมีกลุ่มอื่นๆอีกมากมายครับภายใต้แบรนด์ชั้นนำอาทิเช่นตัว Alibaba Tencent Baidu Meituan ครับมีพวกตัว Super App นะครับนอกจากนี้ก็จะยังมีของตัว Xiaomi ที่เป็นผู้ผลิตอุปกรณ์ ไอ โอ ที ขนาดใหญ่ครับแล้วก็มี บี วาย ดี บริษัท อี วี จีนถือว่ามาแรงมากๆอีกบริษัทหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับและแม้ว่าจะเคยถูกเทขายอย่างหนักในช่วงวิกฤตนโยบายภาครัฐครับแต่วันนี้ China Tech กำลังเข้าสู่ยุคใหม่ที่น่าจับตามองอย่างมากนะครับ
ครับแล้วที่ผ่านมาก็หุ้นกลุ่มนี้ได้รับผลกระทบอะไรบ้างครับแล้วก็ดัชนีหุ้น China Tech เนี่ยถึงได้ปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงเลยครับ
ครับก็ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีจีนถือว่าเผชิญกับมรสุมอย่างใหญ่หลวงนะครับทั้งจากภายในและก็ภายนอกประเทศนะครับตั้งแต่การตรวจสอบความเข้มงวดของรัฐบาลจีนการระงับ ไอ พี โอ ของบริษัทแอนกรุ๊ปที่ช็อกตลาดโลกนะครับไปจนถึงแรงกดดันจากฝั่งของสหรัฐอเมริกาครับในเรื่องของความมั่นคงของเทคโนโลยีนะครับที่ทำให้ราคาหุ้นยักษ์ใหญ่อย่าง Alibaba Tencent เจ ดี ดอท คอม นะครับปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับจากเรื่องของนักลงทุนต่างชาติเทขายอย่างไม่ไว้หน้ากันเลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่าทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไปแล้วตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสาม ถึงช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ
ครับแล้วก็อะไรคือจุดเปลี่ยนนะครับที่ทำให้ตลาดหุ้นของ China Tech เนี่ยกลับมาฟื้นตัวครับพี่เต๋า
ครับจุดเปลี่ยนที่สำคัญเลยคือเราต้องมองย้อนกลับไปก็เริ่มต้นจากการที่รัฐบาลจีนเริ่มส่งสัญญาณใหม่ชัดเจนว่าพร้อมกลับมาสนับสนุนกลุ่มของเทคโนโลยีมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะในสาขาที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงทางเศรษฐกิจแล้วก็การแข่งขันระดับโลกนะครับนโยบายหลายฉบับถูกผ่อนคลายลงมากขึ้นนะครับพร้อมกับการแต่งตั้งกองทุนแห่งชาติชุดใหม่ครับเพื่อสนับสนุนการลงทุนในกลุ่มของตัว เอ ไอ Semiconductor แล้วก็ตัว Robotics นะครับและในต้นปี สองพันยี่สิบห้า นะครับเราก็จะเห็นได้ว่ามีปรากฏการณ์ที่เรียกว่า DeepSeek Fever เข้ามานะครับเมื่อจีนเปิดตัวโมเดลตัว Generative เอ ไอ สัญชาติจีนตัว DeepSeek อาร์ วัน นะครับที่สามารถประมวลผลแบบ Designer ได้ใกล้เคียงกับตัว ChatGPT สี่ ของ OpenAI เลยนะครับสิ่งนี้ไม่เพียงสร้างความตื่นตัวในตลาดหุ้นนะครับแต่ยังกลายเป็นสัญลักษณ์ของการกลับมาผงาดอีกครั้งของเทคโนโลยีของจีนในเวทีโลกนะครับทำให้ภาครัฐมีการเร่งผลักดันการพัฒนาเทคโนโลยีผ่านมาตรการเชิงโครงสร้างนะครับและถ้าคุณเชื่อว่าจีนกำลังกลับมาในยุคเทคจริงๆนะครับคำถามก็คือมีทางไหนบ้างที่นักลงทุนแบบเราจะเข้าไปลงทุนในธีมนี้ได้โดยตรงบ้างครับน้องสัตว์
ครับนักลงทุนอย่างเรานะครับก็จะสามารถลงทุนได้ผ่านทาง อี ที เอฟ นะครับตัวของ ซี คิว คิว นะครับหรือว่า Invesco China Technology อี ที เอฟ นะครับก็จะเป็นกองทุน Passive ที่โฟกัสการลงทุนในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีของประเทศจีนนะครับ
ครับแล้วก็ตัวกองทุน ซี คิว คิว อี ที เอฟ อะครับผมมีความแตกต่างยังไงกับ อี ที เอฟ ตัวอื่นๆ อย่างเช่นตัว เอ็ม ซี หรือตัว เอ เอส เอช อาร์ อี ที เอฟ อย่างไรบ้างอะครับ
ครับก็จะมีกองของ ซี คิว คิว นะครับหรือว่าชื่อเต็มก็คือ Invesco China Technology อี ที เอฟ นะครับก็จะเป็นกองทุนที่เป็นสไตล์ Passive นะครับก็จะมุ่งเน้นการลงทุนในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีของจีนโดยเฉพาะเลยนะครับโดยที่กองทุนนี้เนี่ยลงทุนอ้างอิงกับดัชนี เอฟ ที เอส อี China Technology นะครับก็จะเป็นดัชนีที่รวมลงทุนเนี่ยในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับทั้งจากตัวของ A share B share หรือว่า เอ ดี อาร์ นะครับโดยกองทุนนะครับจะลงทุนอย่างน้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในหลักทรัพย์ตามดัชนีเลยนะครับก็ทำให้สามารถสะท้อนภาพรวมกับกลุ่มของ China Tech ได้ชัดเจนและก็โปร่งใส
แล้วอย่างนี้หุ้นภายในพอร์ตการลงทุนนะครับมีบริษัทอะไรบ้างที่น่าสนใจแล้วก็กองทุนนี้เหมาะสมกับใครบ้างนะครับ
ครับจากข้อมูลเมื่อเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานะครับก็กองทุนนี้เนี่ยจะมีการกระจายการลงทุนนะครับในกลุ่มหุ้นเทคโนโลยีของจีนเนี่ยมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม บริษัทเลยนะครับโดยหุ้นหลักในพอร์ตเนี่ยก็จะมีได้แก่ Tencent นะครับ Meituan ที่เป็นผู้ทำซูเปอร์แอปนะครับที่จะมีบริการ Food Delivery หรือว่าการจองโรงแรมด้วยนะครับหรือว่า Pinduoduo นะครับที่เป็นเจ้าของแอป Temu นะครับเป็นอีคอมเมิร์ซที่มีสินค้าราคาถูกรายใหญ่เจ้าหนึ่งเลยนะครับแล้วก็จะมีตัวของ Kuaishou เทคโนโลยีนะครับที่เป็นแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นนะครับที่เป็นคู่แข่งของ TikTok ด้วยนะครับซึ่งบริษัทชั้นนำของจีนเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นผู้นำในด้านของ e-commerce social media หรือว่าตัวของ online service ต่างๆนะครับแล้วก็จะมีกลุ่มของที่มีความเกี่ยวข้องกับ เอ ไอ ด้วยนะครับโดยหุ้นทั้งหมดของกองทุนนี้เนี่ยก็อยู่ในกลุ่มของหุ้นเทคโนโลยีทั้งหมดเลยซึ่งหมายความว่ากองทุนนี้เนี่ยก็จะมีการโฟกัสการลงทุนในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีแล้วก็เหมาะสมกับนักลงทุนที่มีความเชื่อมั่นในการฟื้นตัวของกลุ่มเทคโนโลยีของจีนเนี่ยเป็นหลักนะครับแล้วก็ต้องการที่จะลงทุนในตัวของบริษัทที่เป็นผู้นำด้าน เอ ไอ แล้วก็ Digital Economy ด้วยนะครับกองทุนนี้ก็แสดงให้เห็นว่ามีการลงทุนในบริษัทที่มีการเติบโตนะครับแต่ว่าก็ยังมีความผันผวนจากปัจจัยด้านเศรษฐกิจนะครับที่เหมาะกับนักลงทุนที่สามารถรับความเสี่ยงได้สูงนะครับแล้วก็ต้องการโฟกัสการลงทุนเฉพาะในกลุ่มของหุ้นเทคจีนปัจจุบัน valuation นะครับที่อยู่ในระดับที่น่าสนใจเลยนะครับโดยอัตราส่วน forward พี อี ของดัชนีฮั่งเส็งเทคเนี่ยปัจจุบันอยู่ที่ สิบหกจุดสี่ เท่านะครับซึ่งยังต่ำกว่าของดัชนี NASDAQ ร้อยนะครับที่ระดับที่ สิบหกจุดเจ็ดห้า เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับโดยผลตอบแทนของกองทุนในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับก็จะให้ผลตอบแทนอยู่ที่ หกจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะครับณเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า ครับ
ครับโดยสรุปแล้วกลุ่ม China Tech ก็กำลังเข้าสู่ยุคใหม่ที่ภาครัฐสนับสนุนอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็มีแรงขับเคลื่อนจากนวัตกรรมของตัวเองแล้วก็ถ้าคุณอยากลงทุนในธีมจริงๆนะครับ ซี คิว คิว ก็เป็นทางเลือกที่ชัดเจนในการเปิดรับหุ้นเทคจีนแบบตรงจุดนะครับ
ครับถ้าอยากติดตามเรื่องราวและข้อมูลดีๆจากเราสองคนอีกนะครับก็สามารถติดตามได้ในคลิปถัดไปเลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ